กิ๊งกิ๊ง เอเอส
นนนี่ดอท คอม มันเนี่ย
จริงๆค่ะ
หาย
มีคณะปะคะ
นี่นะคะ อย่าอย่าซูมหน้า
โอ้ยแกะสวยเปล่า
นี่นะคะ
แกะดีๆนะโหมาดีมาก
อุ้ย
กล่องอะไรก่อนกล่องรองเท้าเปล่า
นี่นะคะ
กล่องไปรษณีย์กูเห็นละอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยแรงขาดแล้วนะ
ขอโทษค่ะ
อุ้ย
มันบางอ่ะบอบบางเหมือนน้ำหนึ่งเลย
มาชัวร์รีวิวป่ะ เคยดูวะ
นี่นะคะนี่นะคะ
มาชูเกอใจ
อะไรเนา
ที่มันรีวิ
ดี
ะ
วของอ่ะผู้หญิงก็มี
พี่อายตาค่ะ
ไม่ใช่มันมีอีกคนหนึ่งรีวิวของ
ฉีกไปเลยไม่เป็นไรแล้ว
อาจารย์สวาปจ้ะ
อุ้ยสภาพดีจ้า ขอโทษนะ
กูรู้นะแต่กูลุ้นแทนนี่สัตว์
มึงเคยดูคณะคิดว่าวันนี้เราจะมาแกะพัสดุนะ จากร้านวาโพนี่เนาะ
อะไรจ้ากรุงศรี
อุ้ยดูบ้องกูดูกล่องดีๆนะแพงเด้อดูเด้
อุ้ยจีน
แรง
อ
ญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนาะ
คืออีหยัง คืออะไรก่อนตื่นเต้นอ่ะไม่รู้เลยอะไรอ่ะ
ตื่นเต้น
แล้วมา
น้องเป็ด
แล้ว แปะให้มันยากทำไมคะ
อุ้ยบอกทำไม
เออ
อุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยขาดแล้ว
อะไรตัว
ไม่ใช่
เฮีย
ไม่เป็นไร
โอ้ยแกะไปเหอะแม่อะไรก็ไม่รู้
แกะเลย
ถนอมน้ำใจเพื่อนไง
ไม่เป็นไรเพื่อนแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ชนชั้นสูงอย่างเราเนาะ
โอ้ย แกะยากไง
เลียจบ
แกะ มีกรรไกรให้กูไหม
ด้านล่างจบเอาออกเงี้ย
ไม่เอา
เดี๋ยวผมค่อย
ไม่เอาแต่แกะแล้ว
ไม่เอา
เพื่อนไม่เอาแต่เพื่อนแกะแล้ว อุ้ย
อุ้ย
เออ แรง แรง
น่ารัก
มึงดูหน้ามึงดูหน้าหน้าเหมือนไอ้เฟิร์นเลย
แรง
อย่า ขอบคุณค่ะพี่น้ำหนึ่ง
ยิ้มดิยิ้ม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 แบบตาเหล่ดิ
ขอยืมตังค์สักสอง ขอบคุณค่ะ